การบันทึกและเปิดโครงการด้วยโปรแกรม Quantum GIS เมื่อเราอยู่ในหน้าจอการทำงานของโปรแกรม ถ้าเราต้องการบันทึกโครงการให้ไปที่เมนูแฟ้ม เลือกบันทึกโครงการ หรือกดที่ปุ่มคีย์บอร์ด Ctrl บวก G ในส่วนด้านบนจะเป็นตำแหน่งของโฟลเดอร์ที่ใช้เก็บโครงการ ในช่อง File Name ให้ทำการตั้งชื่อโครงการ ในส่วนของ File of Type จะเป็นนามสกุลที่ใช้เปิดกับโปรแกรม Quantum GIS เสร็จแล้วให้กดที่ปุ่ม Save จากนั้นเรามาลองเปิดโครงการ โดยให้ปิดโครงการนี้ออกไปก่อน โดยคลิกที่ปุ่มสร้างโครงการใหม่ ไปที่เมนูแฟ้ม เลือกเปิดโครงการ หรือกดที่ปุ่มคีย์บอร์ด Ctrl บวก A เลือกโครงการที่เราได้ทำการบันทึกไว้แล้ว คลิกที่ปุ่ม Open เรามาลองเปิดโครงการอีกวิธีหนึ่งนะครับ โดยให้นำชั้นข้อมูลนี้ออกก่อน โดยคลิกขวาที่ชั้นข้อมูล เลือกเอาออก จากนั้นไปที่เมนูแฟ้ม เลือกเปิดโครงการที่เปิดบ่อย เสร็จเรียบร้อยสำหรับการเปิดโครงการ จากนั้นเราไปดูโฟลเดอร์ที่ใช้เก็บโครงการกันก่อน เราจะเห็นไฟล์ที่เป็นรูปตัว Q นี่เป็นชื่อที่เราได้บันทึกโครงการไว้ ถ้าเราดับเบิลคลิกโครงการ ก็จะเปิดขึ้นมาหน้าจอโครงการได้เหมือนกัน